ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะ เติมแบบ ไอ ดี Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผม ก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ
โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้มาอัพค่าพลังนะครับผม João Cancelo นะฮะ ของบาเยิร์นเป็นแบ็กซ้าย แต่ก่อนมันแบ็กขวา แต่ยิงแบ็กขวาก็ได้แหละนะครับผม เอาตามตำแหน่งแล้วกันนะ แบ็กซ้ายสำหรับ João Cancelo นะครับผม อัพเลเวลกันนะฮะ มา โอ้โห พอปะนี่ ไม่พอนะฮะ อือหือ อือหือ หมด หมดจริงหมดจังนะครับผมสำหรับตัวอัพเลเวลนะฮะ โอเคนะตามสูตรนะครับผม มันเสร็จหนึ่งนะก็ตามสูตรอ่ะนะก็คือจบสกอร์หนึ่งใส่ไปก่อนนะฮะส่งบอลสี่ ส่งบอลสี่ แปดเก้าแปดสองเปิดบอลดีว่ะนะฮะครองบอลสี่ ครองบอลอีกสี่ ครองบอลโอเคเลยนะแปดสามแปดสองแปดสองนะฮะเด็กอีกสี่ นะเด็กสี่ เกมรุกโอเค speed ต้นไปสี่ได้เลยแหละนะครับผม โลเวอร์เก้าครับผม โลเวอร์คือ speed นะ โลเวอร์ใส่ไปเก้า stamina เก้าสองอุ้ย อุ้ยนะฮะ aerial อีกสี่ aerial อีกสี่ลูกโหม่งนะฮะแล้วก็เกมรับแปด นะฮะนั่นเกมรับเหมือนกันนะคานเชโล ใส่ไปแปดนะฮะ เอ้ยเดี๋ยวผิดอันดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ละ นะฮะสี่แล้วก็แปดเกมรับตรงนี้นะครับผมไม่ไปอัพโกซะแล้ว โอเค หมดพอดีเกมรับเนี่ยก็ไม่ได้เด่นมากแต่เด่นเรื่องเกมรุกซะมากกว่า overall เก้าสิบห้านะครับผมแต่มันเศษหนึ่งนะ ถ้าลด ถ้าลดลดก็ก็ไม่ได้มีปัญหานะถ้าลดถ้าจะเพิ่มล่ะ ถ้าจะเพิ่มเหรอเพิ่มเปิดบอลได้ปะ น่าจะโอเคนะ นะ ลดเอ่อ ลดเกมรับลงอันอันหนึ่ง ได้ปะวะ ลดเกมรับลง แล้ว เพิ่มเปิดบอล overall เก้าสิบห้าเหมือนกันเอาแล้วนะครับผมนะหลายสูตรเหมือนกันนะสำหรับคานเชโล อืมสูตรไหนดีเออเอาสูตรไหนดี นะครับผมเกมรับเหรอ อืม เกมรับก็ไม่ได้อยากลดนะ มันมีกระโดดด้วยนะกระโดดลูกโหม่งลูกโหม่งไม่ได้ดีอยู่แล้ว กระโดด กระโดดหืมลดกระโดดดีกว่านะ ลดกระโดดดีกว่าลด aerial นะครับผม ลด aerial ลงหนึ่งเหลือสองแต้มมาเพิ่ม มาเพิ่มเปิดบอลดีกว่าวะเอาจริงนะ นะหรือว่าจะเพิ่มครองบอล เอาเปิดบอลดีกว่านะครับผม นี่ได้ขึ้นเก้าสิบเหมือนกันนะโอเคส่วนนี้โอเคอยู่นะ นะฮะส่วนนี้โอเคอยู่นะลดอันที่มันไม่ได้ใช้ไม่ค่อยได้ใช้ไม่จำเป็นมาเพิ่มสิ่งที่มันได้ใช้ นะฮะเก้าสิบห้าเหมือนกันนะครับผมเกมรุกดีครองบอลเปิดบอลดีนะฮะแล้วก็ stamina โคตรดีเก้าสิบสองคือไม่เหนื่อยแน่ๆนะครับผม โอเคประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคานเชโล confirm สุดนี้เลยไปฮะ คานเชโลคานเชโลน่าจะได้เก้าสิบแปดนะ เก้าสิบแปดนะครับผมเจียมๆอยู่นะเจียมๆอยู่นะยืนตรงนี้ได้ยืนตรงนี้ได้นะครับผมปีกขวาไปขวาได้เลยนะสำหรับคานเชโลว่าตำแหน่งก่อนมันก็อยู่ฝั่งนี้แหละนะ เป็นเท้า เป็นฟูลแบ็กจอมทำประตูอีกแล้วว่ะนะครับผมแบ็กที่เน้นเน้นขึ้นไปยิงประตูอะนะฮะคนนี้ เป็นเท้าเป็นเท้าขวา ถ้าเท้าขวานะ เออยังว่าแต่มันอยู่มันอยู่แบ็กซ้ายนะถ้าจะยิงประตูมันก็ต้องอยู่ฝั่งนี้แหละแต่ถ้าเน้นเปิดอะต้องต้องอยู่ฝั่งนี้ว่ะนะแล้วแล้วเปิดบอลดี นะผมว่าจับยืนฝั่งนี้โอเคกว่านะคันเชโลแต่ตามโปรไฟล์มันคือฝั่งนี้ไงนะโอเคไม่เป็นไรนะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับอัพค่าพลังเจ้าคานเชโลก็เพิ่มการจ่ายบอลที่ดีขึ้นนะวอลเก้าแปดเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับคานเชโลนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้เป็นแล้วบ๊ายบาย Let's go.